คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ต้องใช้ความอดทนและรอบคอบในการดำเนินชีวิต แม้จะมีพลังงานแห่งการเติบโตและการเริ่มต้นใหม่ จากจันทร์กึ่งข้างขึ้น แต่ด้วยอิทธิพลของดาวพุธที่โคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ และเป็นวันอุบาทโยคะทำให้ต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร และความเข้าใจผิดเป็นพิเศษ ควรทำอะไรด้วยความใจเย็นและไม่รีบร้อน การงาน การงานอาจมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจหรือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ควรใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการพิจารณาสิ่งต่างๆ การติดต่อประสานงานอาจไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ควรตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนดำเนินการใดๆ การนำเสนอผลงานหรือการสอบสัมภาษณ์ ควรเตรียมตัวอย่างรอบคอบ การงานเสริมเพิ่มเติมอาจมีเข้ามา แต่ต้องพิจารณาถึงความคุ้มค่าและความเสี่ยง การเงิน การเงินยังคงทรงตัว มีรายรับเข้ามาตามปกติ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาเช่นกัน ควรบริหารจัดการเงินอย่างรัดกุม และหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หากมีการติดต่อเจรจาด้านการเงิน ควรใช้ความรอบคอบและใจเย็น ความรัก คนโสด มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ ที่มีเสน่ห์และน่าสนใจ แต่ความสัมพันธ์อาจยังไม่ชัดเจน หรือมีเรื่องให้ต้องคิดมาก ควรใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันไปก่อน อย่าเพิ่งคาดหวังมากจนเกินไป คนมีคู่ ความสัมพันธ์ยังคงราบรื่น แต่ควรระวังเรื่องคำพูดหรือการกระทำที่อาจทำให้คนรักเข้าใจผิด ควรเปิดใจพูดคุยและแสดงความรักความเข้าใจต่อกันอย่างสม่ำเสมอ สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมแข็งแรงดี แต่ควรระวังเรื่องความเครียดจากการทำงาน หรือเรื่องส่วนตัวที่อาจส่งผลต่อสุขภาพจิตใจ ทำให้รู้สึกหดหู่ หรือน้อยใจได้ง่าย ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ และทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียด เช่น การฟังเพลง การอ่านหนังสือ หรือการออกกำลังกายเบาๆ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคที่อาจพบคือความล่าช้าในการติดต่อประสานงาน การสื่อสารที่คลาดเคลื่อน และความไม่แน่นอนในบางเรื่อง ควรเตรียมแผนสำรองและพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน หลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องสำคัญภายใต้อารมณ์ชั่ววูบ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงานและการกระทำ เน้นการสื่อสารที่ชัดเจนและรัดกุม ตรวจสอบข้อมูลซ้ำสองก่อนดำเนินการใดๆ หากต้องนำเสนอผลงานหรือเจรจา ควรเตรียมข้อมูลให้แน่นและมั่นใจในตนเอง ด้านการเงิน วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ทำบัญชีรายรับรายจ่าย และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หากมีโอกาสในการลงทุนให้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ด้านความรัก ให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ หากมีเรื่องไม่สบายใจให้รีบพูดคุยกันเพื่อคลี่คลายความเข้าใจผิด อย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ค้างคา ด้านสุขภาพ จัดการความเครียดด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และหากิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย เช่น การฝึกสมาธิ หรือการใช้เวลากับธรรมชาติ